Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับมิกิคนไทยในอเมริกาค่ะ วันนี้นะคะมิกิจะเอ่อเอาลูกพีชนะคะไปแจกเพื่อนๆนะคะ ก็ที่ร้านอาหารที่แม่มิกิเคยทำงานนะคะ แล้วก็ไปแจกคนไทยแล้วก็จะไปให้เจ้าของร้าน เพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาเขาทำทำพวกพายพวกเค้กด้วยเนาะเขาก็จะใช้พีชคือมันเยอะมากเลยค่ะทุกคนแม่มิกิก็จะเอาไปแจกให้หมดเลยเนาะเพราะว่าถ้าทิ้งไว้ก็คือนกกินหมดแล้วมันก็เน่านะคะแม่มิกิกิน คนเดียวมันก็กินไม่ทันอยู่แล้วอ่ะนี่เอาไปแจกสองรอบแล้วนะคะ ทุกคนแม่มิกิเก็บไปสองสามรอบแล้วนะคะ เก็บไปให้พนักงานที่โกดัง เก็บไปให้พนักงานขายที่ store ให้เขาไปทำพายให้เขาเอาไปทาน คือมันเยอะมากจริงๆค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวแม่มิกิจะไปที่ศูนย์ฮันเดนะคะ ศูนย์ฮุนไดนั่นแหละนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยเออแม่มิกิจะจะจะบอกอย่างหนึ่งก็คือ ยี่ห้อรถของที่นี่นะคะเขาจะพูดไม่เหมือนที่ไทยเราพูดเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดเนี่ยถ้าเราพูดออกไปแล้วเราไม่รู้ว่าที่นี่เขาพูดว่าอะไรเขาก็จะไม่เข้าใจเราเนาะอย่างฮุนไดอะที่นี่เขาเรียกว่าฮันเดนะคะฮันเดฮันเดเขาไม่ได้เรียกว่าฮุนไดเนาะก็ถ้าเราจะพูดกับคนอเมริกาค่ะ ก็ต้องบอกว่าอ๋อรถเรายี่ห้อฮันเดเราจะไปศูนย์ฮันเดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะก็เดี๋ยวแม่มิกิก็จะไปศูนย์ฮุนไดนะคะ เพื่อที่จะไปรับเช็คที่แม่มิกิขายรถไปนะก็คือขายเอาไปจอดนานแล้วแล้วก็คือเขาต้องซ่อมต้องทำนั่นนู่นนี่เนาะแล้วก็เดี๋ยวเขาแล้วก็เขาตีราคามาให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวแม่มิกิไปรับเช็ค แล้วก็กุญแจไอ้รีโมท gate ของหมู่บ้านนะคะมันติดอยู่ที่รถแม่มิกิแม่มิกิก็ไม่รู้ว่าหายไปหรือยังนะคะเขาแกะไปทิ้งหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวแม่มิกิจะไปตามเพราะว่าไอ้รีโมทตัวเนี้ยมันไม่มีแล้วเจ้าของ property เขาบอกว่า คือบ้านแม่มิกิจะมีสามคนเพราะรถมีสามคันเนาะแล้วบริษัทที่เขาทำไอ้ตัวรีโมท gate ของหมู่บ้านน่ะบริษัทเนี้ยเขาไม่ทำแล้ว <laughs> เขาเขาปิดกิจการไปแล้วนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่ทำกุญแจรีโมทหายก็จะขอไม่ได้แล้วนะคะพอดีจริงๆแล้วแม่มิกิก็ไม่ใช้หรอกเพราะว่าตอนนี้รถมีเหลือสองคันเนาะก็ใช้รถเด็กนี้กับรถน้องจัสมินแต่ว่าพอดี partner เราอะค่ะเป็นเพื่อนบ้านเขาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกับเราเขาทำเขาหายเขาก็เลยถามเราว่าถ้าเราไม่ใช้เขาขอ เพราะว่าเขาไปขอเอ่อที่บริษัทเจ้าของ property แล้วคือบริษัทเนี่ยเขาไม่ทำแล้ว เหมือนมันปิดไปแล้วแล้วก็ไม่สามารถจะไปขอใหม่แล้วเนาะเขาไม่รถแค่สองคันเขาจะเหลือใช้แค่อันเดียวเขาสามีภรรยาเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยขอแล้วว่าถ้าเราไม่ใช้เพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ย้ายเนาะเราก็เลยเออเดี๋ยวเราจะให้เขาแต่ว่าเดี๋ยวแม่มิกิจะต้องไปตามว่ามันจะยังอยู่ไหมเนาะเพราะว่ามันคือมันสำคัญตรงที่บริษัทที่มันทำไอ้ประตูนี้แล้วมันไม่ทำมันไม่ทำแล้วบริษัทนี้มันปิดไปแล้วเนาะ เดี๋ยวแม่มิกิจะให้ดูว่าแม่มิกิเก็บมาเยอะมาก นี่ทุกคนดู นี่ทุกคนดูค่ะ เยอะมากๆเนี่ยเต็มถุงล้น ยังเหลืออีกนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ทุกคนยังเหลืออีกนะเนี่ยดูสิ เนี่ยแล้วแม่มิกิก็เก็บมาใส่อันเนี้ยไว้ ก็คือทานไม่ทันหรอกค่ะ เน่า นี่เดี๋ยวก็จะเอาไปแจกเขาเนาะ นี่นะคะทุกคน นี่นะคะสองถุง เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ามันยังเหลือที่ต้นอีก <laughs> เต็มเลย แต่ก็จะหมดแล้วค่ะ เพราะว่าเก็บไป สามสี่ รอบแล้ว นี่ นี่ทุกคนเห็นไหมคะ มันก็ยังเหลือบ้างนะคะ แต่ว่าที่เหลืออยู่ที่ทุกคนเห็นแดงๆเนี่ยคือ ลูกมันแหว่งๆนะคะ เพราะว่านกมันจิก มันก็เลยแบบยังเหมือนยังเหลือเยอะ แต่ว่าแม่มิกิไม่เก็บ เพราะว่านกมันจิกหมดแล้วนะคะ แล้วก็ยังเหลืออีกที่ลูกดีๆ เดี๋ยวแม่มิกิจะเก็บอีกทีนึงพรุ่งนี้ค่ะ เพราะมันเยอะมาก คือนกแบบเยอะมากตอนนี้ที่บ้านแม่มิกิคือมันมากินแอปเปิลกับกินพีชเนี่ยแหละค่ะ ส่งเสียงแบบดังมากแต่เช้า เจ้ยเจ้าเจ้ยเจ้าคุยกัน เมื่อวานเมื่อคืนอากาศ ร้อนนะคะ ทุกคนอากาศมันเหมือนมันร้อนขึ้นนะคะ ตอนแรกมันอากาศมันเย็นลงนะคะ แล้วก็กลับมาร้อนอีกเมื่อคืนโอ้โหแม่มิกิร้อน วันนี้ก็อากาศ ก็อุณหภูมิก็สูงขึ้นนะคะ นี่นะคะที่แม่มิกิบอกประตูเกตนะคะ คือประตูเนี้ยค่ะ ประตูของหมู่บ้านนะคะ คือตอนออกมันไม่ต้องใช้เนาะแต่ตอนเข้าฝั่งโน้นนะคะ คือมันต้องใช้ไงไอ้ฝั่งโน้นนะ เนี่ยคือตอนขาเข้าอะค่ะ มันต้องใช้เนาะ เดี๋ยวลองไปดูว่าจะยังอยู่ไหม เขาน่าจะเก็บไว้ให้อะค่ะ จะให้ดูฮุนไดไฟฟ้า สวยไหมทุกคน ฮุนไดไฟฟ้าสวยมาก นี่ สวยไหมสวยไหม โอ้ อันนี้สีดำ และเราก็ได้เช็คมาแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็ รีโมทแบบนี้นะคะ เราต้องคือรถเราเนี่ยยังอยู่ที่ที่นี่นะคะเขายังไม่ได้ขายแต่เขากำลังแบบ ปรับปรุงเอ่อกำลังปรับปรุงดูแลแล้วก็ เอาไว้ขายต่อเนาะก็พอดีเราก็เดินเข้าไปหา เพราะว่าเราซุกไว้ตรงแบบซอกๆไงทุกคนถ้าเราไม่เดินเข้าไปดูเองเขาจะไม่รู้เลย เราก็เลยต้องเดินเข้าไปดูกับเจ้าหน้าที่เนาะ แล้วก็ได้มาแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปให้ partner เราที่ร้านเนาะเขาจะเอาไว้ใช้ ก็เลยคุยกับ คุยกับผู้จัดการ ผู้จัดการที่นี่เขาก็จะ ก็คือเจอกันบ่อย เพราะว่าเราซื้อรถของเขาเนี่ย คันแรกเนี่ยเราซื้อเป็นรถไฟฟ้านะคะฮุนไดไฟฟ้าแล้วก็แต่ว่ามันไม่ได้ขับแบบ all wheel drive เนาะมันก็เลยขับที่ snow ไม่ได้เราก็เลยมาขายคืน แล้วก็เลยมาซื้อฮุนไดให้น้องแจสมิน แล้วก็มาซื้อฮุนไดอีกของเราเนาะก็เลยเหมือนเป็นลูกค้าของที่นี่ก็เลยสนิทกันเขาก็เลยถามว่าอ้าวเออซิควายาไม่อยู่แล้วหรอบอกว่าเขากลับไทยไปแล้ว เขาบอกเอาเธอไม่ได้กลับได้เหรอเขาบอกไม่ได้กลับเพราะฉันต้องดูแลลูกสาว ลูกสาวยังต้องเรียนอยู่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ถามว่าเรามีแผนจะย้ายกลับแล้วบอกมี มีแผนจะย้ายกลับปีหน้ารอให้ลูกจบจบก่อน high school เขาบอกเอาลูกอยู่ชั้นอะไรบอกสิบสองแล้วเกรดสิบสอง เขาบอกโอ้เดี๋ยวเธอก็จะกลับแล้วสิอะไรเงี้ยบอกใช่มีแผนจะกลับเนาะ ก็เลยคุยคุยกับเขาสักพักหนึ่งแล้วก็เออได้เอารับเช็คมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับ ก็ เดี๋ยวเราจะเอา เอ่อลูกพีชนะคะ เอาไปให้พี่ๆที่ร้านเนาะ